สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำแปลงหัวปลั๊กนะครับ จาก ปลั๊กหล่อครับปลั๊กหล่อนะครับ ตัดออก แล้วก็จะมาใส่ hub belt ตัวนี้ครับ โอเค เริ่มกันเลย ก่อนอื่นก็ตัดตัวนี้นะครับออกก่อน เพราะมันเป็นรอมาครับ รอใช้เม็ดยางมาครับ ผมบ่มีครีม ตัวนี้เป็นสายไฟเบอร์3x2.5 จะแข็งแรง 3x2.5 ก็จะประกอบไปด้วย ลายนิวตันแล้วก็กาวนะครับ บอกเผื่อประมาณนี้ครับ เผื่อเรากรีดนะครับ เอาคัตเตอร์ครับทำง่ายๆครับบ้านๆง่ายๆกรีดบางๆครับ แตะบางๆครับ แล้วก็บีบ เพื่อไม่ให้ตรงนี้จะเป็นรอยครับ อันนี้ครับประมาณนี้ครับ ค่อยๆบีบออกมาค่อยๆบิดครับ ได้แล้วก็ ประมาณนี้ครับ ก่อนอื่น อย่าลืมนะครับตัวนี้ ต้องเอาตัวนี้ออกก่อน ทำต่อเองง่ายๆครับ ตัวนี้ฮับเบล เอาตัวนี้ใส่ตัวนี้ครับ ประมาณนี้ครับร้อยไว้นะครับ ประมาณนี้ เอาตัวนี้ออก แล้วเราค่อยเอามาใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ส่วน เส้นไฟสายไฟพวกนี้นะครับ จะเป็นไฟ กาว นิวตันนะครับ ไฟกาวนิวตันนะครับ ผมจะทำสัญลักษณ์ไว้นะครับ คือสีแดง ใส่ท่อหดสีแดงนะครับ แดงไปแดงเลยนะครับ แล้วก็ สีดำท่อหดสีดำนะครับท่อหดสีดำจะเป็น ใส่เข้ากับ ขั้วนิวตันนะครับ แล้วก็สีเขียวมันจะเป็นกาวนะครับ ที่ปลั๊กนะครับก็จะทำเป็นสีเหลืองเอาตามที่เราเข้าใจนะครับ เอาตามที่เราเข้าใจแล้วก็อุปกรณ์ที่เรามีนะครับ จากนั้นนะครับก็ รวมๆกันไว้ครับ แล้วก็เป่าท่อหดครับเป่าท่อหด สาเหตุที่ทำแบบนี้นะครับเผื่อ ตอนที่เรา ตอนแรกครับตอนที่เรา กรีดครับเผื่อมัน ไปโดนเส้นทองแดงนะครับ แล้วก็เอานี่ล็อกอีกหนึ่งชั้นครับเผื่อไม่ให้มันช็อตกันนะครับ แล้วก็หา ท่อหด ท่อหดอีกขนาดหนึ่งครับมาใส่ ท่อหดอีกไซส์หนึ่งมาใส่ครับไซส์หนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับเบอร์นี้ครับ ผมไม่ทราบว่าเบอร์อะไร ประมาณนี้ครับ คือผมจะซื้อเก็บไว้เยอะนะครับ ก็ตัดเผื่อๆไว้นะครับตัดเผื่อๆนะครับตัดเผื่อๆไว้ เอาตัดไว้นะครับตัวนี้ก็มาใส่ตรงนี้ครับ ใส่จะให้มันล็อกประมาณนี้ครับ จะให้ล็อกประมาณนี้ แต่อย่าเพิ่งเป่านะครับอย่าเพิ่งเป่าร้อนนะครับก็รูดลงมาก่อน แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็มาตัดสายไฟครับตัดสายไฟ ผมไม่มีอุปกรณ์ไม่ได้เอาอุปกรณ์มานะครับ ก็ใช้มีดกรีดเลยครับ มีดกรีดแล้วก็ดึงบิดๆนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้ครับ ที่จริงเขาใช้หางปลาแต่ผมไม่ได้ใช้ครับเพราะว่า หางปลาผมไม่ได้ซื้อมาครับ เอาอุปกรณ์ที่เรามีครับก็ จะเป็น ซ็อกเก็ต 3x2.5 จะเป็นแบบนี้ครับ ที่จริงมันต้องใส่ตะกั่วบัดจี้หนึ่งรอบ มันจะได้แน่น แต่นี่ครับเรามีวิธีแก้ครับ ถ้าเป็นหน้างานครับ ก็ตัดยาวครับ ทำยาวไว้นะครับ แล้วก็หักครึ่ง อันนี้ เฉพาะผมนะครับ คนอื่นผมไม่รู้ หักครึ่งนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้เข้านะครับ แล้วก็หมุนนะครับ หมุนให้มันโผล่เห็นทองแดงนิดนึงครับ หมุนเห็นโผล่เห็นทองแดงนิดนึง ประมาณนี้ แล้วก็ ใช้ครีม ล็อก เนี่ยวะ ใช้ครีมนะครับ อันนี้แล้วก็บีบสักสองสามครั้งครับ เพื่อไม่ให้มันหลุด นี่ก็ได้แล้วครับหนึ่งตัว ส่วนกาวครับกาวก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ มากรีดตอนนะครับกรีด ไม่ได้เอาครีมมานะครับ ไม่ได้เอาครีมตัดสายมา ก็เอามือเลยนะครับ แล้วก็หมุนหมุนหมุนนะครับ แล้วก็พับครึ่ง พับครึ่งทองแดงนะครับ พับครึ่งทองแดงก็ได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็ เหมือนเดิมครับ ใส่เหมือนเดิม ใส่เหมือนเดิมให้มันโผล่เห็นทองแดงครับ เห็นทองแดง แล้วก็ใช้ครีมครับ ที่จริงตัวนี้เขาไปใส่พวกลำโพงสายลำโพงครับ แต่เราประยุกต์ใส่ hub belt ตัวนี้ได้ครับ เพราะว่า hub belt มันรองรับได้อยู่ครับ ไม่มีขาปลาไม่มีขาไอหางปลานะครับ ไม่ได้ใส่ตัวนี้ นี่ครับ แล้วก็หมุนนะครับ ครบ3เส้นแล้วก็อันนี้ครับ ก็บีบลงประมาณนี้ครับ ก็หมุนหมุนหมุนประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วก็บีบอย่างนี้ครับ แล้วก็ ใส่ตัวนี้ครับ ตัวนี้อย่าลืมนะครับ คือลาย เอ้ย ไม่ใช่ คือกาวครับ เหลือง ใส่เข้าไปนะครับ มันจะใส่กันได้พอดีครับตัวนี้ แล้วก็ทำการล็อกครับ พอประมาณ แล้วก็ขันมือครับ ขันมือจะแน่นอีกนะครับ นี่ก็คือเสร็จละขาหนึ่งครับ ส่วนไฟนะครับ ไฟก็คือทองแดงครับ โอเค ไฟเรียบร้อย แล้วก็เป็นนิวตันนะครับ พอเสร็จทั้งสามเส้นนะครับ ก็ค่อยมาเช็คนะครับว่าเส้นตัวไหนหลวมหรือว่าเข้าไม่สุดนะครับ แล้วก็มาตรวจเช็คดูแต่ละเส้นแต่ละเส้นครับ ตัวนี้คือเสร็จไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ รูดท่อหดขึ้นมาครับ เพื่อเราเอาขึ้นมา มาดันไว้ครับ แล้วก็เราค่อยมาเป่าร้อนครับ โอเค พอเป่าร้อนเสร็จแล้วเราก็ รูดขึ้นมาครับ บล็อกของ hub belt ขึ้นมา นี่คือเสร็จแล้วครับ แล้วก็มาล็อกซ้ายครับ ล็อกซ้าย <coughs> ล็อกพอประมาณก่อนนะครับ นี่ก็ อีกขั้นตอนหนึ่งครับ คือ ขั้นตอน ลองเทสนะครับ เทสดูนะครับว่าไฟขึ้นไหมนะครับ โอเคครับ ไฟขึ้นแล้วครับแปลว่าต่อถูกแล้วครับ ครับสำหรับต่อปลั๊กก็ จะมีประมาณนี้ครับสามเส้นสามทางนะครับ ลองประยุกต์ใช้กันดูนะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ กดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้า มี ความรู้แลกเปลี่ยนกันใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ